สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนโอ๊ยยะ ใครแต่บทล่มพี่น้องเอ้ย เตลัก <laughs>
สบายดีพี่น้อง
สามพ่อแม่ลูกสิพากันลินสงกรานต์เลยพี่น้องเอ้ย
สิเป็นสงกรานต์ข้าวเปลือกพี่น้องเอ้ย ถนนข้าวเปลือก
เฮ็ดหยังลูก เอา
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยแช่ข้าวปูพี่น้อง
ปาดตัว แซ่เลยละเปล่า
แช่แล้วลุงอันนั้นนะ
หึ
เอาคือว่าสิเชื่อมื้อนี้บ่ได้เชื่อบ่เฮ้ย มื้ออื่น
จะคืนน่ะนะ
สองมื้อแรงบ่ ของก็ได้คืนหนึงพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
อันนี้แช่ไม้อีกฝนตกแห้ง
เคยหล่านะ เพิ่นเอาเขาปลูกลงละ บ้านคอยน่ะมันมีพ้นได้หรือเปล่า
บ่ได้มีบ่โอ้ยอันนี้แห้งอันนี้เนาะ
เพราะแผ่นดินลาย
ยังพอที่ลาย
เพราะแผ่นดินลาย <laughs>
โอ้ยอันนี้ แห้งแต่มันบ่เฮิงปานใด น้ำในไหลเออเออ
เว้ากับอีลอยมานำทางโอ้ยมือแรงพอสิ้นไปเยี่ยงอึ่งแล้ววะ
ยังลูกอ่ะ โดย
เขารีบลูก เคยลานะเพิ่นเอาเขาปลูกลงแล้วพี่น้องมื้อนี้
เขาปลูกลงแล้วพี่น้องเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวแล้ว
เตรียมตัวเตรียมร่างกายไปแล้ว ฮอดฤดูออกแรงงาน
เพิ่นเอาเขาปลูกลงเลยพี่น้องมือใดมือใดแน่ไว้แล้ว
มื้อใดเฮ้ยสิตกนะ
เขาแต่งงอกนี่บ่
มื้อฮื้อ
มือฮื้อพี่น้องเอ้ย
ประมาณวันที่16ลุง
ประมาณที่ 16เนาะ
ประมาณ 16 15 16จังมันบ่ทันแตกพี่น้อง
แช่2คืนแล้วเอาขึ้นอบอีกได้นี่เนาะ แม่นบ่
แม่น แต่ต้องขึ้นแล้วเขาอุ่นเอาขึ้นอบพี่น้องเฮ้ย
เอาเข่าขึ้นอบซะก่อน จากสีอัน
จังสิ
เอามาว่านเนาะ
จังมาว่า
ใครอยู่ดอกน้ำน้องกันยังหลายตีละเปล่า
หลายลุง
เนาะเพียบ
ฝนตกเขามื้อนี้ก็หลายเติบ
ทางนั้นนะบ่มีพ้นโอ้ยเขาจะว่า
ยังลุง
แห้งแล้งสงสัยสิได้ดำหน้าทั้งปีก่อนแหละพี่น้องปีนี้นะ
สงสัยคือเนาะ
หักแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันจังแล้วเร็ว
มันว่าเฮ้ย
ยัง
เอาจังรีบตกกะนะเนาะ
เด้อ
เขาป้าละเมาะสาวหลาเคยหลาเลยพี่น้อง
โอกาสมีแหละคะแนนพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาน่ะบ่มีฝน หักมืดมาทางนี้อยู่ว่าทางไหนแห้งบ่จัก บัดแล้วอันเด็กน้อยเขาเมื่อแต่พี่เขาว่าโอ้ฝนทางน้ำมงแห้งเขาว่า
แห้งแห้งลุงแห้งอะไร
มันแม่นบ่มา ฮอดอัน จงตูน เริ่มเห็นรู้สึกว่าแห้ง่
เริ มคือเปียกๆบ่
อ่ะ มาฮอดบ้านน้องมอดบาดนี่โถน้ำเต็มเลยแถวทางนะแม่นอีหลีว่ะเขาบ่ได้ตัวแล้ว
ของแท้แล้ว
เอาคือใส่เกลือนำหรอวะ
ใส่เกลือน้ำพี่น้องกับประจากันโบราณเพิ่นพาเฮ็ดจังไส
ฮะ ใส่เป็นห่อพวก
ใส่ประมาณครึ่งบ่โถนี่
ใส่นี่คือซีเมนว่าให้เขาอ่อน
เนาะ
คิดว่า เนาะ
สงสัยแม่นบ่เฮ้ย ใส่เกลือนี่ให้ขาวอ่อนบ่
แบบว่าเฮา ตกกะแล้วก็แบบเฮาเอาไป บัดเป็นหมากเป็นหยังอะนะให้เขาอ่อน
มันเวลาเฮากินเนาะ
โดย น่ะ ลุงว่าให้แบ่งหมักไฟนำเด้อคุณ ล้างรถให้ลุงทางน่ะ
แบ่งยังนะ เออหมักไฟ
เออหมักไฟ
มีที่ดินด่าจะลงไปใช้ทำมันฮิตอยู่
<laughs> ลอย ลอย จะเห็นหยัง หึ
ล้างรถ
ข่อยสิเอาซาเล้งมาให้เจ้าล้างไหน จะสิล้างอีกเยอะ ฮะ โอ้ยคือเก่งแท้ รถเจ้าของคือบ่ล้าง เดี๋ยวข่อยสิเอาซาเล้งมานำเด้อ ลอยล้างให้ลุงฮิบแล้วแล้วล้างให้เจ้าล้างให้ซาเล้งให้ข่อยหน่อยเด้อ เจ้าขี้ได เปลี่ยน เป็นหยังสิบ่เป็น
ขี่ไป
โอ้ ไอ้มอสไปใช้คือใช้หม้ออยู่เนาะ
จักแม่นลงไปผูกควายบ่รู้อะไร
น้ำสร้างสิบ่ได้สาใหม่ซะบ่หรอบ่
ว้ายคันอยากกินก็มีแต่
สาใหม่
สาใหม่
เนาะฝนแห้งปานนี้นะ
แต่กี้ว่าสิไปตักบ่แล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา แห้งในสาใหม่อยู่แล้วน้ำสร้างนะ
เนาะ
แห้งอหลีฝนนะ
โอ้ ทำไมถึงเอาลง
มื้อแลง
ลงน่ะกะทัน ลงหลายคน
โอ้ย บ่ทันดอก
โอ้ย
จักสอบหรือเปล่า ไฮ่นี่ สอบหนึ่งบ่
สอบปลายลงตัวนี้
กับไฮ่น้อยนำบ่
กับไฮ่น้อย สองสอบรวมกันนะ
เป็นสองสอบเนาะ
สองสอบ รวมแล้วแซ่ไปละสามสอบ
แซ่ละสามสอบ
นี่ก็สิประมาณอยู่ประมาณจักหกตา
หกตาพุ้นแหละ
หกตา
ระดับหกตาได้นี่ ปาดเถอะ
ประมาณหกตา
เตรียมตัวเตรียมร่างกายไว้ให้พร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่น ฤดูนี้ อันนี้มันกำลังเริ่มต้น
เออ เริ่มต้นแล้วเนี่ย เริ่มสตาร์ทแล้ว
6 เดือนจังสิฮู้ มันจังสิจบ <laughs> ครึ่งปี
จะไถเอาจักตาสตะกะ
12 บ่หรือ 11 ตา โอ้ย บ่แม่น
เฮาน่ะยังบ่ได้อัน
ข่อยไถแปดนะ ใครไถสาม เออ 11 ตา
11 เนาะ เฮาน่ะยังบ่ได้ไถฮอดหุดพี่น้องเอ้ย คันแม่นฝนแฮงส่ำนี้มื้ออื่นข่อยไถได้นี่
เนาะ เพราะว่ามันก็ไถเขาก็เอาเลยเนาะ
แม่น ไผก็ไถเลยเด้
พี่น้องเอ้ย กล้านะ หลายคนเลยได
เฮาก็แน่ๆ ไว้อยู่ว่าประมาณเดือนออกใหม่นี่นะว่า คันฝนมาน่ะสิไถตะกร้าไว้หั้นนะ
แต่นี่มันผัดบ่แห้ง
ผัดบ่แห้ง คันไถก็ได้ขูดเอาแล้ว แข็ง คำสิแข็ง
แต่ถ้าอันนี้บ่แห้งๆ นะ ขุดมันจมลงไปนะ
ลงหน่อยหนึ่ง
ประมาณสองสามข้อมือนี่บ่จัก
ดินแห้งแล้ว
เออ
มันก็บ่ตกเป็น
บ่ได้ตกไป 2 อาทิตย์
แม่นแหละ
ไถนาน่ะมันยังตกอยู่เลย
ตอนไถน่ะก็ดินอ่อนอยู่แล้ววะ เออ
เพราะว่ามันตกมาประมาณมื้อสองมื้อแล้วก็ไถ
เออ อันนี้ไก่พี่น้อง ไก่แม่น้องเทน มื้อน่ะก็ลักเอาเมือตัวหนึ่ง แม่น้ำข้าวปุ้น
ลักเอาเมือบ่
ลักเอาเมือ ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่เด้ ผู้เจ้าเพิ่น
ไก่
ไปหาหน่อไม้ บ่คือไปจังได๋มื้อน่ะ ลักเอาตัวหนึ่ง
ออกอยู่คู่มื้อ ไข่อยู่คู่มื้อ
เออ หลายอีหลีเนาะ
มีไข่จุ่มนะบัดนี้ ไก่มันบ่น่ะ
ตัวนี้ได้บ่ ไอ้มอดไล่งัวไล่ควายไปผูกพี่น้องเอ้ย
แม่นสงสัยกะว่าสงสัยซื่อๆ
คิดว่าแม่นแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็กำ
เออ แต่ยังบ่มั่นใจ
ลังอยากมืดเลย
ยังล้างรถรู้เด่นขี้ฝุ่นนั่น
หนูน้อยเห็นยังลูก อย่าลิ้นน้ำเด้อ สินอนน้ำไผมื้อนี้
เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
สินอนน้ำพอสินบ่หรือสิ
นอนอยู่ลอย
จังใดหรือสิเมื่อ ฮะ
นอนนะขั้นฮี นอนนะขั้นปี
อันนี้เป็ดเพิ่น เป็ดน้อยเออ
แนวค้างอันแนวค้าง
มาให้ไก่จุก
บ่ให้ไก่จกพี่น้องเลย
เนาะ
ปกติซื้อมากลางค้างไก่
อันนี้ค้างเข่าซะเลย
ค้างขังเลย
คือว่าซาเล้งมาซาเล้งเป่า บ่
เมื่อไรคนเมื่อพี่น้อง
มานะมาซาเล้งเป่าพี่น้องเอ้ย
สูตรแนวกินครบสูตร
เถอะมาป่นโดยเฉพาะตัวนี้
หมักไผ่หน่อไม้กระด้าง
บ่ อะไรคือหมักไผ่ เบิ่ง เบิ่งด้วยมายังเป็นหมักไผ่นะมาเบิ่งด้วย อะไรคือหมักไผ่ เอาหมักไผ่ให้แน่ นี่พี่น้องนี่ เข้าเจ้าเว้าตลกกันบ่ฮื้ออีหยังแหละ เนาะ ตะกี้เข้าเจ้าเว้ากัน
แล้วแล้ว
เอาหมักไผ่ให้แหน่ว่าซั่นอัน
ตัวห้องมาแล้วแล้วยังแต่เที่ยวเพื่อน
เพิ่นไปอัน ตลาดอยู่ ตลาดอยู่กรุงเทพนะเนาะเขาเว้าตลกกันบ่คือจังได
หนูจะเมื่อแล้วเหรอคะ
เอาหมักไผ่ให้แหน่ว่าซั่น
เอาแล้ว
หมักไผ่ไม่มีเขาเจ้าว่ามีแต่ละไม้ว่าซั่นนั่นแหละหมักไผ่บ้านผมว่าซั่น <laughs> โดย
ไปก็ว่าอะไรลุงว่านะ
ฟังแน่ลุงเว้าฟังแน่ลุงเว้าฟังแน่ลุงเว้า
แบ่งแล้วมาไพ่นะ
โดยจ้ะ
บอ
นั่นมาแน่ ดัง
แบ่งแล้วมาไพ่นะบอ
ขอบใจเด้อลุงจ้ะ
ไหน ไอ้ดำแล้วหาเอาหาย
ไอ้ดำเพื่อได้มาแต่ใช้ลุง
มันโคกหล่อโคกแหล่
บาดเถอะ
คือได้ซองถุง
ไปจุดที่เนาะ
บอกคือได้ซอง
มานะมารถเป้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเมื่อนี่เต็มรถ
นี่มาไพ่อันนี้ก็มาไพ่คือได้ซองถุง
ของอันน่ะ มด มี
ให้มีแน่
ปุ๊บดูใส่มัน
สิใส่จักลิตร
ฮะ
มาเอาตะกี้ว่าสิบ่เอาซาเล้งมาผัดว่าสิใส่น้ำมันผัดห่านเขาเจ้าพันน้ำมันเมิด
ตามหัวโลด
พากันเมื่อไรติ
กินแรงกันยังแม่
ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยทางนี้ ทางบ้านเฮาเออมะม่วงนั่นนี่ก็อันนี้แหละเนาะ เบาบางเลยพี่น้องเนี่ย มะม่วงก็เบาบางแล้ว แต่เฮามามื้อก่อนนะยังดกอยู่สงสัยตก ล่นมื้อนี่แหละแห้ง มื้อนี้ยังหลายอยู่ มะม่วงยังหนาๆอยู่ ตะเวนก็กำลังตกตอนนี้ก็ได้ เอียงน้อย หืม สองแม่ลูกเพิ่นสิพาขี่กันขี่ซาเล้งกันนะ เอา ลองขี่ เอาเอา เอา แล้วสิให้แม่ติ้งครับมาส่งบ่ สิพากันเมื่อแหละพี่น้องขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน ที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว
ของเขาเขาแสเขาจะมา